ในช่วงนี้มาติดตามข่าวดีที่เกิดขึ้นในประเทศไทยกันบ้างนะคะสองพื้นที่ที่แรกที่พิษณุโลกที่ที่2ที่จังหวัดนราธิวาสเราจะเริ่มกันที่จังหวัดพิษณุโลกก่อนนะคะตอนนี้เนี่ยนักเรียนจากโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาในทุกระดับชั้นเขาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาไปช่วยงานสมโภชพระพุทธชินราชประจำปี
ครับ อืม ครับ ครับ
2558 หรือที่เขาเรียกกันว่างานวัดใหญ่เป็นงานประเพณีเก่าแก่ของเมืองพิษณุโลกค่ะจัดขึ้นทุกปีในวันขึ้น6ค่ำเดือน3ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่
อืม
25 ถึง 31 มกราคมค่ะ
ตัวโรงเรียนนะครับก็มีการแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น3กะเลยนะครับ
ค่ะ
เพื่อไปช่วยวัดโดยเฉพาะนะครับในเวลา 6 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา1ช่วง 12 ถึง 18 นาฬิกา1ช่วงนะครับแล้วก็ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา
ค่ะ
1ช่วงวันละ200 คนด้วยกันนะครับทำหน้าที่ก็จัดดอกไม้ธูปเทียนนับเหรียญทำบุญประจำวันเกิดปีเกิดบริการใบเสี่ยงทายตามจุดต่างๆบริเวณวัดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีพุทธศาสนิกชนจากจังหวัดพิษณุโลกและใกล้เคียงมานมัสการพระพุทธชินราชเป็นจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
คุณครูก็เมื่อถึงคาบเรียนนะครับก็ถ้าไม่สอนก็จะไปช่วยงานถ้าสอนก็จะค่อยกลับไปสอนนักเรียนนะครับเพราะว่าบริเวณวัดและก็โรงเรียนอยู่ใกล้กันนะครับทำให้ไม่เสียการเรียนการสอนนะครับวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมนี้ก็เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักการเสียสละแล้วก็ทำตัวให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมครับ
ก็จัดขึ้นที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารเป็นวัดประจำจังหวัดของจังหวัดพิษณุโลกนะคะส่วนอีกหนึ่งข่าวดีวันนี้จะลงใต้กันไปค่ะที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ
ครับ ครับ
ทหารหน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารช่างที่ 15 เขาได้ระดมกำลังพลค่ะช่วยกันสร้างถนนนะคะแล้วก็ปรับปรุงถนนที่ชำรุดทรุดโทรมในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะจากบริเวณพื้นที่หมู่ 4 บ้านกูแบอีแกถึงพื้นที่หมู่ 1 บ้านลาแลตำบลยูโยะรวมระยะทาง 7 กิโลเมตรค่ะ
นายทหารฝ่ายยุทธการและการฝึกพันตรีสุบรรณชรอยรำนะครับบอกว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติรับทราบและเล็งเห็นถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยเฉพาะการสัญจรหรือว่าการขนส่งสินค้านั้นไม่สะดวกก็เพราะว่าถนนในหมู่บ้านหรือชุมชนมีสภาพชำรุดเสียหายเป็นเวลานาน
ค่ะ
เป็นความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นความเร่งด่วนเป็นปัญหาต่อความมั่นคงและกระทบกับการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้และ4อำเภอของจังหวัดสงขลานะครับรวมทั้งสิ้น37สายทางใน37อำเภอนะครับก็มอบให้หน่วยทหารช่างของกองทัพบกเป็นหน่วยดำเนินการพร้อมมอบให้กรมการทหารช่างเป็นหน่วยควบคุมกำกับดูแลเป็นส่วนรวมนะครับตามนโยบายของผู้บังคับบัญชามอบไว้เพื่อให้ใช้ผิวจราจรเป็นแอสฟัลต์ ต่อไปครับแอสฟัลติกนะครับคอนกรีตที่มีส่วนผสมของยางพาราส่งผลให้ช่วยยืดอายุการใช้งานและก็ทำให้เกาะถนนดีนะครับถนนไม่ลื่นแล้วก็ช่วยเพิ่มความต้องการใช้ยางพาราในตลาดต่อไปด้วย
ประชาชนที่ได้รับประโยชน์จากการสร้างถนนสายนี้มี 4 หมู่บ้านนะคะรวมๆแล้วก็ประมาณ 4,000 คนค่ะถนนสายนี้เป็นเส้นทางลัดที่จะเข้าสู่ตัวเมืองสุไหงโกลกรวมไปถึงที่อำเภอตากใบด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นระยะทางที่สั้นกว่าที่จะไปใช้ถนนสายหลักเพราะว่าทำให้เขาประหยัดเวลาในการเดินทางด้วยนะคะก็ได้ประโยชน์กันทุกฝ่ายนะคะนอกเหนือจากการคมนาคมที่
ครับ ใช่
ดีขึ้นแล้วเนี่ยก็เป็นการช่วยเหลือเรื่องของปัญหาราคายางตกต่ำด้วยอุดหนุนยางพาราเพื่อเอามาทำถนนนะคะแล้วก็ถนนที่เขาสร้างเนี่ยก็ได้คุณภาพมาตรฐานด้วยค่ะ
ครับ ใช่ ถนนดีในพื้นที่นั้นก็อาจจะส่งผลปัญหาเรื่องความมั่นคงก็ความปลอดภัยก็อาจจะทำให้มีสูงขึ้นครับ
ใช่ค่ะก็เป็นข่าวดีๆที่เรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกันคุณผู้ชมก็สามารถที่จะส่งกันเข้ามาได้ตามช่องทางที่เราได้บอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการ5ช่องทางนะคะวันนี้หมดเวลา
ครับ ครับ